กรี๊ดพี่แบร์เล่นใหญ่ทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ญาญ่าวันวาเลนไทน์หน้าห้างเซนทรัลเวิลด์ เป็นนางเอกสาวซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาหวานใจของพระเอกซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะสำหรับสาวญาญ่าแล้วเรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆเพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตกนอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของสาวญาญ่าก็ไม่เป็นรองใครเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกายมากและล่าสุดในวันนี้ 14 กุมภาพันธ์ เนื่องจากเป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์เดย์หลายๆคู่จะควงกันไปฉลองหรือมอบของขวัญสุดพิเศษให้คนที่รักและโดยเฉพาะหนุ่มณเดชน์ที่งานนี้เล่นใหญ่ทำจอ LED ขนาดยักษ์หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เป็นรูปคู่กับญาญ่าซึ่งโปรเจกต์นี้พี่แบร์เป็นคนทำให้สาวญาญ่าด้วยตัวเองจ้าแฟนคลับไม่ได้ทำให้หวานไม่ไหวแล้วว่าแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ